ขบวนรถเข้าสู่สถานีบ้านโป่งเที่ยวต่อไปนี้เป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษที่สามหนึ่งรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพสุดปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ ผู้โดยสารที่สำรองตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้รอการโดยสารชานชาลาที่หนึ่งครับ และผู้โดยสารที่เดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาที่หนึ่งเดินชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งโปรดใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ อีกสักครู่ขบวนรถจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งชานชาลาที่หนึ่งครับ
ครับที่เพื่อนๆได้ยินไปนะฮะก็คือประกาศ เสียง ขบวนรถด่วน พิเศษทักษิณารัถที่สามหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพไปทางหาดใหญ่ จะเข้าสู่ชานชาลาที่หนึ่งนะครับโดยมี ขบวนธรรมดาที่ สองห้าหนึ่ง นะครับ ธนบุรีประจวบนะฮะจอดหลีกให้ทางนะครับใน ชานชาลาที่สองของสถานีรถไฟบ้านโป่ง ตอนนี้เรากำลังรอขบวน ด่วนพิเศษที่สามหนึ่งนะครับเข้ามา บริเวณยังชานชาลาที่หนึ่ง นะครับ สำหรับรถ ขบวนพิเศษทักษิณารัถสามหนึ่งนะครับเป็นรถ ปรับอากาศนอน ชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับทั้งขบวนเลยนะครับ แล้วก็มีบริการตู้เลดี้นะครับให้กับ ผู้โดยสารที่ใช้บริการด้วยนะครับ ตู้เลดี้ก็จะปิด ห้ามคน ผ่านไปผ่านมานะในเวลาสี่ทุ่มนะของขบวนนะครับเพราะฉะนั้น สุภาพสตรีที่ใช้ โดยสารขบวน ทักษิณารัถที่สามหนึ่งนะฮะก็มีความปลอดภัยมากๆนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทุกตู้นอนนะครับ ทุกคนจะปลอดภัยมากเมื่อ โดยสาร รถไฟขบวน ทักษิณารัถสามหนึ่ง
โปรดทราบว่าที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบ้านโป่งกรุณาตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำมานำมาครบถ้วนถูกต้องเรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งณสถานีบ้านโป่งเป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษที่สามหนึ่งรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพสุดปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ
นี้มีผู้โดยสารใช้บริการ ค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับสถานีรถไฟบ้านโป่ง แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวขบวนทักษิณารัถที่สามหนึ่งนะครับจะออกจากสถานีรถไฟบ้านโป่งไปก่อนนะแล้วก็ จะตามด้วยขบวนธรรมดาที่ สองห้าหนึ่งนะครับที่จอดให้ทางในชานชาลาที่สอง
และเมื่อขบวนรถนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี เพชรบุรี หัวหิน ชุมพรเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
นี่นะครับขบวนรถด่วนทักษิณารัถที่สามหนึ่งนะครับกำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีรถไฟบ้านโป่ง ในชานชาลาที่หนึ่งนะครับโดยชานชาลาที่สองทางด้านซ้ายมือของขบวนนะครับ จะมีขบวนธรรมดาที่สองห้าหนึ่ง จอดให้ทางให้ขบวนด่วนพิเศษที่สามหนึ่งนะฮะเดินทางไปก่อนนะครับ วันนี้หรูหราสวยงามมากๆเลยนะครับ เราจะไม่ค่อยได้ยินเสียง เครื่องปรับ air condition นะฮะไม่ค่อยได้ยินเสียงเสียงค่อนข้างเงียบมากนะฮะสำหรับขบวนนี้นะ นี่นะครับเดี๋ยวก็ ขบวนที่สองห้าหนึ่งยังจอดให้ทางขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวขบวนธรรมดาที่สอง ห้าหนึ่งนะครับ ที่จอดให้ทางอยู่ชานชาลาที่สองนะฮะหลังจากที่ ขบวน รถด่วนทักษิณารัถที่สามหนึ่งนะฮะ ต้นทางกรุงเทพไปทางหาดใหญ่ เดินทางไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ รถธรรมดาที่สองห้าหนึ่ง นะครับก็จะออกจากสถานีรถไฟบ้านโป่ง นะครับรอตอนนี้รอทิ้งให้ทิ้งช่วงไปไกลๆก่อนนะครับ เพราะว่าขบวน ด่วนทักษิณารัถนะครับก็เพิ่งจะ เดินทางไป ถึงที่กั้นนะครับบริเวณหน้าวัดบ้านโป่งนะครับ ต้องรอให้รถด่วน ไปก่อนสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็น คิวของ รถธรรมดาที่สองห้าหนึ่งนะครับที่จอดให้ทาง อยู่ในชานชาลาที่สองของสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ ตามหลักของการเดินรถแล้วนะฮะรถไฟต้อง ทิ้งห่างกันประมาณหนึ่งสถานีนะครับถึงจะ ปล่อยรถขบวนต่อไปตามไปนะ สองห้าหนึ่งก็ยังรออยู่ สำหรับรถไฟสายใต้นะครับก็มีการพัฒนา นะครับให้ดีขึ้นนะครับ มีการพัฒนา ทางรถไฟนะครับให้เป็นทางคู่ นะเพื่อให้ ผู้ที่ใช้บริการรถไฟนะฮะได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับไม่ต้องไปรอช่วงที่รถไฟต้องหลีกขบวนกันนะช่วงสถานี นะครับ ขบวนไหนที่จอดรับผู้โดยสารก็จอดรับไปนะครับส่วนขบวนที่ต้องเดินทางไปต่อก็สามารถที่จะผ่านกันได้เลยไม่ต้องมานั่งรอเวลาเหมือนแต่ก่อนนะสมัยก่อนการที่จะหลีกกันขบวนที่จะหลีกกันให้อีกขบวนผ่านต้องใช้เวลาประมาณเป็นสิบนาทีนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับถ้าทางรถไฟทางคู่สายใต้นะครับสร้างเสร็จนะครับการสวนของขบวนรถไฟเนี่ยจะใช้เวลาแค่สามวิเท่านั้นนะครับ สามวินาทีเรานับหนึ่ง สอง สามขบวนรถก็จะพ้นกันแล้วนะครับนี่คืออ่า สิ่งที่จะได้มานะฮะในการขยายรถไฟ ทางคู่สายใต้นะครับ ก็จะทำให้การเดินรถนะครับ เวลาแม่นยำมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องรอหลีกนะครับก็สามารถที่จะ กำหนดเวลาในการเดินรถได้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกฮะต้องรอให้ขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่สามหนึ่งนะฮะ ไปถึงสถานีรถไฟนครชุมก่อนนะครับแล้วก็ ขบวนธรรมดาที่สองห้าหนึ่งนะครับก็จะถูก ปล่อยออกไป ไม่ก็ขบวนที่สองห้าหนึ่งอาจจะต้องรอขบวนที่มาจากทางใต้อีกขบวนนะฮะอาจจะเป็นขบวนที่เป็นรถด่วนหรือรถเร็วกว่านะครับก็อาจจะต้องรอ นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะกดติดตามช่องหนอมไหนชาแนลนะครับ อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดกับการชมวิดีโอนะครับ ครั้งต่อไป โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะของช่องหนอมไหนชาแนลนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ทุกทุกท่านเลยนะครับ